สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะ อาหารนานาชาติเป็นเรื่องง่าย และทำได้เองที่บ้านของเรา ถ้าคุณดูช่องนี้ค่ะ วันนี้ชวนมาทำอาหารสัญชาติญี่ปุ่นกันนะคะ ข้าวหน้าแซลมอนเทอริยากิ ข้าวสวยหุงนุ่มๆทานกับแซลมอน ที่เราจี่ให้สุกกำลังดีนะคะ แล้วก็ราดด้วยซอสเทอริยากิ ที่เป็นซอสแบบโฮมเมดที่เราทำเองนะคะ เมนูนี้ถ้าเราซื้อทานที่ร้านอาหารก็จะราคาแพงเกินจริงนะคะ ซื้อปลาแซลมอนชิ้นสวยๆมาทำกินเองที่บ้าน อร่อยถูกปากกว่ากันเยอะเลยค่ะ ที่สำคัญก็คือประหยัดสตังค์ได้มากจริงๆค่ะ ถ้าใช้สูตรแซลมอนเทอริยากิของป้าอิ๋ววันนี้รับรองค่ะว่าเราจะไม่ซื้อทานที่ร้านอาหารอีกเลยค่ะ ประหยัดคุ้มและอร่อยแบบนี้ต้องลองเลยนะคะ แรกสุดเราต้องคั่วงาก่อนค่ะ งาที่คั่วใหม่ๆจะหอมดีกว่างาที่เราซื้อที่คั่วแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคั่วงาเองดีกว่าค่ะ กระทะตั้งไฟให้ร้อนใช้ไฟกลางๆนะคะ เทเมล็ดงาลงไปค่ะ คั่วใจเย็นๆจนกว่าเขาจะเป็นสีเหลืองทองแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มทำน้ำซอสกันนะคะ ซอสเทอริยากินะคะ พื้นฐานเขาจะต้องใช้โชยุค่ะ เราใช้โชยุ หนึ่งส่วนสาม ถ้วยตวงนะคะ และก็ตามด้วยมิรินค่ะ มิรินจะเป็นเหล้าหวานจากญี่ปุ่นนะคะ เขาจะมีรสหวานหน่อยๆ แล้วก็มีรสชาติของแอลกอฮอล์ด้วย ใช้ประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ ใครไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายขาวปกตินะคะ เราใช้น้ำตาล สาม ช้อนโต๊ะค่ะ กระเทียมนะคะ จะบุบหรือว่าจะหั่นสไลด์แบบนี้ก็ได้ค่ะ ป้าอิ๋วขอหั่นสไลด์แบบนี้นะคะ เพราะรสชาติเขาจะได้ไม่เยอะเกินไปค่ะ ขิงบุบหรือว่าขิงซอยหั่นแว่นนะคะ ประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายค่ะ ส่วนผักที่เราจะใช้ทานกับแซลมอนเทอริยากิวันนี้นะคะ ที่บ้านวันนี้มีแครอทค่ะ แล้วก็ดอกกระหล่ำค่ะ ใครถ้ามีบรอกโคลีก็ใช้ได้นะคะ ผักที่เราจะใช้ทานกับแซลมอนหรือข้าวแซลมอนวันนี้นะคะ เราจะต้มเขาด้วยน้ำซุปค่ะ หม้อตั้งไฟให้ร้อนใส่น้ำเดือดนะคะ แล้วก็ใส่ผงซุปผักลงไปค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยโชยุเล็กน้อยค่ะ ให้เขามีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็ใส่ผักลงต้มนะคะ เราจะเริ่มจากผักที่แข็งก่อนนะคะ ก็คือแครอทค่ะ อีกเตาหนึ่งเราจะเคี่ยวซอสเทอริยากิค่ะ นำซอสทั้งหมดที่เราผสมไว้ในถ้วยตอนแรกนะคะ เทลงในกระทะค่ะ รอให้ซอสเดือดนะคะ แครอทของเราต้มประมาณ ห้า นาทีแล้วนะคะ เราจะใส่ดอกกระหล่ำลงไปค่ะ ดอกกระหล่ำจะใช้เวลาประมาณ สอง นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากใส่ดอกกระหล่ำแล้วเราจะยกเขาออกจากเตานะคะ ซอสของเราใช้ไฟอ่อนๆ พอเริ่มเดือดนะคะ เราจะใส่น้ำส้มไวน์ขาว สอง ช้อนโต๊ะค่ะ เราลองชิมดูนะคะ ถ้าโชยุของเรายี่ห้อที่ใช้เค็มเกินไปก็อาจจะเติมน้ำทีละ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ แป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งมันผสมน้ำนะคะ สอง ช้อนโต๊ะต่อ สอง ช้อนโต๊ะ แล้วเทลงไปค่ะ ระหว่างที่เทต้องคอยคนด้วยนะคะ หลังจากนี้เราจะชิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราเคี่ยวซอสจนข้น ปรับรสชาติตามที่เราต้องการค่ะ ชิมให้รสชาติเค็มหวานนะคะ แล้วก็ยกขึ้นจากเตาค่ะ ผักต้มของเราครบเวลา สอง นาทีของดอกกระหล่ำแล้วนะคะ จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าใครใช้บรอกโคลีนะคะ ต้มแค่ หนึ่ง นาทีค่ะ เสร็จแล้วก็รอเสิร์ฟนะคะ สำหรับผักต้มน้ำซุปของเรา สำหรับซอสเทอริยากิของเรานะคะ เมื่อเราชิมถูกใจแล้วก็นำมากรองค่ะ กรองขิงกับกระเทียมที่เราใส่ไว้ออกนะคะ เราก็จะได้น้ำซอสข้นๆแบบนี้ค่ะ สิ่งสุดท้ายที่จะทำนะคะก็คือการจี่แซลมอนค่ะ เราจะไม่จี่เขาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะเย็นค่ะ แซลมอนล้างสะอาดด้วยน้ำเกลือนะคะ แล้วก็อาจจะบีบมะนาวเล็กน้อย แล้วก็ซับให้แห้งค่ะ แซลมอนโรยเกลือกับพริกไทยก่อนเล็กน้อยนะคะ ใครจะไม่โรยก่อนจี่เลยก็ได้ค่ะ กระทะตั้งไฟร้อนใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ แนะนำว่าควรจะเป็นกระทะเทฟลอนที่เราทอดแล้วไม่ติดนะคะ ใส่แซลมอนลงไปจี่ค่ะ แนะนำอีกเช่นกันนะคะว่าให้เอาด้านหนังลงก่อนค่ะ เราจะจี่ด้านละ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วแต่ความหนาของชิ้นแซลมอนค่ะ เมื่อแซลมอนสุกแล้วตักเสิร์ฟเลยนะคะ เสิร์ฟพร้อมข้าวกับผักต้มนะคะ อาจจะมีผักสลัดอื่นแซมอีกนิดหน่อยค่ะ จัดจานตามใจชอบเลยนะคะ แบบนี้ยังไม่เสร็จนะคะ เราจะต้องราดด้วยซอสเทอริยากิค่ะ ราดในปริมาณตามใจชอบเลยนะคะ ซอสเทอริยากิสูตรนี้สำหรับแซลมอนสี่ชิ้นนะคะ หรือว่าสำหรับอาหารสี่จานค่ะ เสร็จแล้วที่ลืมไม่ได้นะคะ ก็คืองาคั่วค่ะ ใช้ได้ทั้งงาขาวและก็งาดำนะคะ ใครไม่ชอบคั่วงาอย่างน้อยที่สุดก็ใส่น้ำมันงาลงไปนิดหน่อยก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วข้าวแซลมอนเทอริยากิของเรา หน้าตาดูดีใช่ไหมคะ และก็รับประกันความอร่อยด้วยค่ะ บ้านเราที่แมคโครมีแซลมอนขายนะคะ ลองซื้อมาทำทานกันค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu กับเมนูอื่นๆได้เรื่อยๆนะคะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอร่อยนะคะ สวัสดีค่ะ